สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู อีกหนึ่งส่วนนะครับ ในการใช้งาน ตัว ดิจิตอลมิกเซอร์นะครับ ก็คือเรื่องของอสายสัญญาณนะครับ การส่งข้อมูลในรูปแบบของดิจิตอลนะครับ อพอดีวันนี้ผมทำสายส่งลูกค้าหนึ่งเส้นนะครับ เป็นสาย สัญญาณ แบบ balance นะครับ สายคล้ายๆกับสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ balance นะครับ ในส่วนนี้คือใช้ในงานในส่วนของ AES ทับ EBU ครับ เดี๋ยวจะให้มาดูก่อนนะครับว่าผมส่งข้อมูลยังไง เบื้องต้นนะครับ แหล่ง ตัว mix เสียงก็คือ ของผมจะใช้ เอ็กซ์ สามสิบสอง Producer นะครับ เป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง Producer ทีนี้สัญญาณที่ ผมจะส่งออกมาไปทดสอบนะครับ ผมจะใช้เนื่องจากว่าตัว Producer เนี่ยมันไม่มี พอร์ต A เอ่อ เอ บี เอส ทับ EBU นะครับ ก็คือพอร์ตที่เป็นดิจิตอล output นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับ ที่เป็น output อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่าเป็น AES ห้าสิบ นะครับ ก็คือไว้ลิงก์กับ Stage Box อ่าสังเกตว่า output เนี่ยผมไม่ได้ต่อนะครับ input ผมลองเปิดจากสายเปิดเพลงเส้นนี้นะครับ แล้วก็ output ไม่ได้ต่อเลยนะครับ output นี้ไม่ได้ต่อเลย แล้วก็จะมี สอง เส้นนี้คือเป็นสายไมค์นะครับ แต่ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็น เป็นสายแลนเหมือนกัน แต่เป็นแลนอ่าสำหรับรีโมทนะครับ อ่า เป็นอีเทอร์เน็ต แต่จะมีแลนเส้นนี้นะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่คือทำชั่วคราวนะครับ อ่า เข้าหัวแบบ แบบสายแลนทั่วไปนะครับ เป็น AES ห้าสิบ port A นะครับ ทีนี้ผมเอาเสียงออกจากตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยมันไม่มี อ่า AES ทับ EBU ให้ให้ทดสอบนะครับ ผมก็จะส่งสัญญาณออกจากสายแลนเส้นนี้นะครับ อาจจะสับสนนะครับ สายแลนเส้นนี้เอาไว้ส่ง เสียงนะครับ ที่เป็นดิจิตอลอ่า เป็นมาตรฐาน AES ห้าสิบ นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแลนนะครับ เอาไว้รีโมทนะครับ ทีนี้ผมส่งมาตรงนี้ครับ อ่า มา Stage Box ตัวนี้พอดีผมมี Stage Box ตัวนี้อยู่ นะครับ เป็น Stage Box ของ Midas นะครับ อาจจะมองด้านหลังนิดนึงเพราะด้านหน้า มันพื้นที่จำกัดนะครับ ของเยอะแยะมัน มันไม่สามารถเปลี่ยนมาด้านนี้ได้ ก็จะให้ดูด้านหลังแล้วกันครับ วันนี้ดูดูก้น ดูตูดของไอตัว Midas ไปก่อนแล้วกันครับ อ่า เนี่ยผมก็จะลิงก์เข้ามาที่พอร์ตตรงนี้นะครับเนี่ยมันโฟกัสหรือเปล่า อ่า ก็จะเป็น AES ห้าสิบ นะครับ พอร์ต A เหมือนกันนะครับ ลิงก์มาจาก เอ็กซ์ สามสิบสอง Producer นะครับ มาเข้า AES ห้าสิบ ของ Stage Box Port A นะครับ อ่าทำไมผมต้องเอามาเข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเอาสัญญาณเสียงนะครับที่ mix เสร็จแล้วนะครับจาก ดิจิตอลมิกเซอร์นะครับ มาเข้า แล้วก็ส่ง สัญญาณออกจาก ตัวมันเองเนี่ยเป็นพอร์ตแบบ เอ บี เอส เอ่อ AES นะครับทับ EBU นะฮะ ขออภัยนะครับโทษทีที่พูดผิดนิดนึง คือพอร์ตตัวนี้จะเป็นพอร์ตดิจิตอลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการส่งสัญญาณเสียงนะครับสองอ่าสอง channel นะครับ ก็คือซ้ายกับขวานั่นเองครับ แต่ว่าเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ คือเหมือน balance jack นะครับ เหมือนเหมือน อ่าตัวนี้ครับ เป็น Canon อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ Canon แบบนี้นะครับ แต่ว่า สายของมันเนี่ยจะเป็นสาย อ่าร้อยสิบโอห์มนะครับ อ่า impedance ที่ร้อยสิบโอห์ม อ่าแล้วก็เข้าหัวเรียบร้อยนะครับ ผมก็ เอามาต่อกับช่องนี้นะ สังเกตว่ามันต่อเส้นเดียวนะครับ อ่าต่อเส้นเดียวแต่ว่ามันจะมีสัญญาณ แอล อาร์ วิ่งไปด้วยนะครับ พอดีผมไม่มีอ่า ตัว mix นะครับ มันไม่มีพอร์ตนี้จริงๆ ถ้าเป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง รุ่น Compact ขึ้นไปมันจะมีพอร์ตนี้ให้ใช้นะครับ แต่มีอันเดียวนะครับ แต่ว่า Stage Box ตัวนี้มี สอง ช่องให้ใช้นะครับ ก็คือเราจะเอา Output มาออก สิบห้า สิบหก ก็ได้ หรือ สิบสาม สิบสี่ ก็ได้นะครับ ในส่วนของ main นะครับ อ่า ไม่งงนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเสียงออกจาก เอ่อ เอ็กซ์ สามสิบสอง Producer มาตามสายแลนนะครับ เส้นนี้มาเข้า Stage Box แล้วเซตใน Stage Box ให้มันออกตรงนี้นะครับ เพื่อไปเข้า cross นะครับ อ่า Stage Box ตัวนี้ก็คือมีทั้ง Input Output นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ อ่าให้ดูคร่าวๆ ทีนี้ พอมันออกจากตรงนี้นะครับ เป็น สิบห้า สิบหก เป็นซ้ายขวานะครับ มันเส้นเดียวก็จริงแต่มันเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ มันก็จะมีซ้ายขวา ผมก็จะลิงก์มานะครับ มาเข้า cross นะครับ มาเข้า cross อ่าแสงมันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนิดนึงครับพอดีฝนมันตกมันมืดด้วย แสงเลยไม่ค่อยพอ นะครับ ก็จะเป็น Input แบบ AES นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าต่อปกติเราจะต่อซ้ายขวาใช่ไหมครับ เอ บี อ่า เราต่อ เอ บี แต่นี่เราเป็นสัญญาณดิจิตอลอ่า มันก็จะต่อเส้นเดียวนะครับ ต่อเส้นเดียวเข้าที่ cross เลยนะครับ แล้ว output นะครับ ก็ออกปกตินะครับ หนึ่งอ่าเป็น เป็น sub bass ก็ได้นะนี้ขึ้นอยู่กับ cross ว่าเราตัดแบบไหนนะครับ คือจากต้นทางมาเนี่ยมันเป็นดิจิตอลมาหมดเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับ ข้อดีของดิจิตอลคือไม่ต้องแปลง กลับไปเป็นสัญญาณอนาล็อกก่อนนะครับ ก็คือเป็นดิจิตอลอยู่แล้วนะครับอ่า จากตรงนี้ถ้า input เข้าไปเป็นอนาล็อกไปแปลงเป็นดิจิตอลนะครับ เสร็จแล้วพอเป็นดิจิตอลเนี่ยเราก็ส่งต่อไปหาอุปกรณ์ตัวถัดไปได้เลย ก็คือส่งจากตรงนี้ มาที่ Stage Box ด้วยมาตรฐาน AES ห้าสิบ นะครับ เสร็จแล้วดิจิตอลในตัวไมดัสเองก็ส่งต่อนะครับ split สัญญาณ main แอล อาร์ มาเป็นดิจิตอลนะไม่ต้องแปลงนะครับ ตอนนี้ คือเป็นดิจิตอลส่งต่อไปเลยไปหา cross เลยนะครับ ก็ส่งมาตรงนี้ อ่า ถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยมันต้องแปลงไปแปลงมานะครับ ซึ่งแปลงอยู่ประมาณ สองสาม รอบแล้ว เท่าที่ผ่านมานะครับ แต่ตัวนี้คือเป็นดิจิตอลมาทั้งระบบเลยนะครับ latency ก็จะน้อยลงนะครับ เสร็จแล้ว output นะครับ ก็แปลงเป็นอนาล็อกรอบเดียวอ่าตรงนี้แปลงจากจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เราสามารถ ส่งต่อสัญญาณได้ด้วย สัญญาณ AES output ได้ด้วยนะครับ ถ้ามี cross หลายตัวก็ส่งต่อตรงนี้ออกไปได้เลย แต่ตอนนี้เราทำเป็น เขาเรียกว่า output แบบปกติแบบอนาล็อกครับ คือยังไงเราก็ต้องแปลงเป็นอนาล็อกครับ แต่จะแปลงรอบเดียวนะครับ คือตรงนี้แปลงออกไปเพื่อไปเข้า power นะครับ เนี่ยเหมือนอย่างนี้นะครับ ผม test ซ้ายขวานะครับ ก็คือตู้มอนิเตอร์สองใบนะครับ ก็จะเป็นซ้ายขวาใช้ ห้าหก นะครับ อ่า ทีนี้แปลงเสร็จก็มาเข้าตู้มอนิเตอร์ คือยังไง output ยังไงก็ต้องเป็นอนาล็อกอยู่ดีนะครับ ต่อให้เป็นดิจิตอลยังไง แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องแปลงไปแปลงมานะ อันนี้คือข้อดีของสายระบบดิจิตอลนะครับ แต่ข้อเสียก็คือสายจะต้องมีมาตรฐานนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเป็นสายอของ sommer นะครับ อ่า สายของ sommer เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย โฟกัสหรือเปล่า อ่า โทษทีครับ อ่า ไม่โฟกัสสักงั้น อ่ะ กลับหัว จะมองเห็นหรือเปล่าไม่น่าจะเห็นนะครับ คือสายตัวนี้เป็นสายสำหรับสายสัญญาณ เอ่อ AES ห้าสิบ เลยนะครับ อ่า ทับ EBU เลยนะครับ ก็คือใช้สายที่มีคุณภาพ ถามว่าสายทั่วไปก็น่าจะพอได้ครับ แต่ว่า อ่า impedance ไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหาเวลาส่งข้อมูลกันนะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็เป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ธรรมดานะครับ ก็มีการแปลงกลับมาเป็นอนาล็อกรอบเดียวนะครับ คือตรงนี้เลยนะครับ วันนี้อาจจะได้เห็นเฉพาะด้านหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น cross ของ วี แอล นะครับ cross วี แอล เนี่ยจะ input เป็น AES ได้นะครับ แล้วก็ output มีตรงนี้ที่สามารถส่งต่อได้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ดี แอล สามสิบสอง ของ Midas นะครับ ที่มีพอร์ตดิจิตอลให้ใช้นะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังค่อยดูด้านหน้าเนาะครับ ทีนี้ config config นี่อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ไปดูที่ตัว วี แอล นิดนึงนะครับ เอ่อ ไม่แน่ใจว่ามันหลุดหรือยัง ก็คือ input ตรงนี้ครับ เหมือนมันจะหลุด เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า input ด้านบน โทษทีครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ อ่า input เราจะต้องเลือกเป็น เอ่อ ที่ cross นะครับ อันนี้อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ของ วี แอล ไม่โฟกัสซะงั้น อ่า ได้ไหมเนี่ย อ่า ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น AES ทับ EBU นะครับ คือเลือกที่ cross นะครับ ประมาณนี้ ส่วนใน เอ่อ เอ็กซ์ สามสิบสอง ก็ routing ก็ส่งเป็นแป๊บนึงนะครับ output ก็เซตตามปกตินะครับ สิบห้า สิบหก เป็น main นะครับ เสร็จแล้วตรงพอร์ตของ Stage Box ก็จะเซตประมาณนี้ครับ ก็อาจจะงงๆนิดนึง แต่วันนี้ก็คือเดี๋ยวให้ลองดูเฉยว่ามันส่งต่อดิจิตอลกันยังไงนะครับ ซึ่งผมจะ test สายให้ลูกค้าว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลองแล้วก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงนิดนึง อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเปิดเพลงเข้ามาตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา อันนี้ผมไม่ได้ลิงก์กันนะครับ อ่า ก็จะได้ยินซ้ายขวานะครับ ถึงเราจะเป็นเส้นเดียวไปนะ แต่มันก็มีซ้ายขวาให้ ขอขออภัยมือสั่นนิดนึงครับ ประมาณนี้
หนึ่งพันกิโล
อันนี้ผมเปิดเพลงมาที่ mix นะครับ
จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง
เปิดมาตรงนี้แล้วก็
มีหญิงสา วรูปงามนางหนึ่ง
ส่งข้อมูลไปตามสายแลนเส้นนี้นะครับ
ที่เขาคิดถึง
เป็นสัญญาณเสียงนะครับ
และยังรอรักมันคง
ในรูปแบบดิจิตอลนะครับคือผ่าน AES ทับ อ่า AES ห้าสิบ นะครับ ไปเข้าที่ Stage Box ตรงนี้นะครับ ทวนกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ส่งออกจาก Stage Box นะครับ ที่เป็น AES ทับ EBU นะครับ Output สิบห้า สิบหก คือเป็นซ้ายขวา มาเข้า cross
ดังทะเลที่คู่กับหาดทราย
นะครับ แล้วก็ Output อ่า
มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน
ไปเข้าลำโพงนะครับ ประมาณนี้
แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกดูอีกทีนึงนะครับ
เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม
โอเคครับสวัสดีครับ